Kering หุ้นร่วงยับ หลังจากประกาศว่าเดมนานั่งตำแหน่ง Artistic Director คนใหม่ของกุชชี่ตำแหน่ง Artistic Director ของกุชชี่ว่างได้ไม่นานเมื่อซาบาโตเดซาโนได้ลาออกจากแบรนด์ไปเมื่อเดือนก่อนทำให้เกิดข่าวลือเกี่ยวกับแคนดิเดตในตำแหน่งนี้มากมาย จนกระทั่งวันที่ 14 มีนาคม ได้ประกาศหัวเรือคนใหม่ของแบรนด์นั่นก็คือ demnagvasalia คนที่เคยพลิกโฉมและสร้าง legacy ใหม่ๆ ให้กับบาเลนเซียกามาตลอด 10 ปีนั่นเอง เรียกว่าทำเอาอึ้งกันทั้งวงการแฟชั่นเลยครับ เพราะชื่อนี้เป็นชื่อที่ไม่มีใครคาดคิด และก็เก็บสมิธกะว่านี่คือไม้ตายที่จะช่วยพลิกวิกฤตของกุชชี่และอาณาจักร Kering ได้ แต่ก็ต้องแก้เกมกันใหม่อีกครั้ง เมื่อกระดานหุ้นของ Kering กลายเป็นสีแดงเข้มและร่วงลงถึง 10.71%รวมถึงมีกระแสตีกลับต่างๆ มากมายเลยครับ ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับว่าเดมนาจะฟื้นคืนชีพให้กุชชี่ได้หรือไม่ เพราะกว่าจะเข้ามาทำงานร่วมกับกุชชี่ก็น่าจะช่วงเดือนกรกฎาคมเลย จะช่วยฟื้นวิกฤตนี้ได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ Bagnifique.Brandname.